สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับ ห้า เหตุผลเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอเบิร์นลีย์สองประตูต่อสอง จากเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับเลสเตอร์ซิตี้ทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับเบิร์นลีย์ทีมท้ายตารางไปได้สองประตูต่อสองแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนี่ก็ทำให้เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรานะครับยังคงรั้งอยู่ที่ สิบสอง ของตารางเช่นเดิมโดยมี เจ็ด คะแนนจากการลงสนามไปทั้งหมด หก นัด วันนี้ครับตัวผมเองจะพาทุกท่านมาพบกับ ห้า เหตุผลที่ทำให้เลสเตอร์ของพวกเราเนี่ยทำได้เพียงแค่หนึ่งแต้มจากเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ เริ่มกันที่เหตุผลแรกครับแนวรับยังมีข้อผิดพลาด เมื่อวานที่ผ่านมาครับสิ่งที่ทำให้เลสเตอร์พลาดสามแต้มไปต้องเอ่อขอติชมในส่วนของแนวรับเลยนะครับที่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นให้เห็นตลอดทั้งเกมไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูแคสเปอร์ชไมเคิลที่ออกบอลได้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เมื่อวานมีข้อผิดพลาดให้เห็นค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าลูกที่เสียประตูไปสองลูกก็เป็นลูกที่สุดปัญญาสำหรับแคสเปอร์ชไมเคิล ส่วนทางด้านแบ็คขวาอย่างริคาโดเปร่าครับก็มีส่วนร่วมที่ทำให้ทีมเสียประตูที่สองด้วยการไม่ประกบตัวของแนวรุกของทางด้านเบิร์นลีย์ที่ซัดเข้าไปนะครับส่วนทางด้านแบ็คซ้ายอย่างแรนเบอร์ไทก็พอที่จะให้อภัยได้เพราะว่ายังมีการเติมเกมแล้วก็การเกมรับที่ดีและก็สอดประสานกับฮาวิบานได้ค่อนข้างดีเยี่ยม แต่แนวรับสองคนครับระหว่างชาราซูยินชูกับทางด้านของเวสการ์ดดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะสับสนในการประกบคู่ต่อสู้โดยเฉพาะยานิกเวสการ์ดที่เมื่อวานนี้ปล่อยให้คู่ต่อสู้มีพื้นที่ในการเข้าโจมตีทั้งการเข้าปะทะการเล่นลูกกลางอากาศหรือว่าการบล็อกบอลซึ่งเวสการ์ดทำได้ไม่ดีมากนักและยังมีความช้าด้วยในการ speed ไปรับบอลนะครับทำให้ทั้งคริสวูดและก็มาเตวีด้าเนี่ยเอาชนะทางด้านของเวสการ์ดได้บ่อยครั้งโดยเฉพาะลูกที่สองครับที่เวสการ์ดปล่อยให้กับคู่แข่งเนี่ยสามารถเปิดบอลเข้ามาให้ยิงได้นะครับอันนี้ต้องตำหนิทางด้านยันเวสการ์ดเลยส่วนชาราซยุนชูครับเมื่อวานยังพอให้อภัยถือว่ามีส่วนร่วมกับเกมรับแต่ถ้าจะให้ดีต้องมีคู่ partner หรือว่าคู่หูที่ดีกว่านี้ครับงั้นเมื่อวานแนวรับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราพลาดสามแต้มไปนะครับ เหตุผลที่สองโดนนำเร็วเกินไป เมื่อวันที่ผ่านมาครับต้องยอมรับว่าเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเนี่ยโดนยิงประตูขึ้นนำเร็วจนเกินไปทั้งที่เกมยังไม่ได้เป็นรองเกมกำลังปะติดปะต่อแต่เกิดจากข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับในการโหม่งสกัดเข้าประตูตัวเองของเจมี่วาร์ดี้ซึ่งลูกนั้นครับตัวผมเองก็มองว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยสำหรับทั้งแคปเปอร์ชไมเคิลและก็เจมี่วาร์ดี้ที่พลาดนะครับวาร์ดี้ก็ตั้งใจที่จะโหม่งสกัดแต่บอลมันผิดเหลี่ยมไปเข้าประตูตัวเองก็ทำให้ทีมอย่างเบิร์นลีย์เนี่ยบุกมานำไปก่อนตั้งแต่สิบนาทีแรกนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเนี่ยทำได้เพียงแค่หนึ่งแต้ม เพราะว่าการโดนนำก่อนมันทำให้วิธีการเล่นและก็โมเมนตัมของเกมเนี่ยมันเปลี่ยนไปทั้งที่เลสเตอร์กำลังจะครอบครองบอลแล้วก็กดดันแนวรับเบิร์นลีย์ค่อยๆนวดไปเพื่อหาประตูขึ้นนำแต่เมื่อโดนประตูขึ้นนำทำให้แท็กติกของเบรนแดน โรเจอร์จะต้องบุกมากขึ้น จะต้องรีบแล้วก็จะต้องรีบทำประตูตีเสมอให้ได้โดยเร็วทำให้เกิดข้อผิดพลาดตามมารวมไปถึงเกิดความกดดันในเกมกว่าที่จะได้ประตูตีเสมอก็ปาเข้าไปเกือบจบครึ่งแรกแล้วจุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มาโดนประตูขึ้นนำอีกครั้งหลังจากตีเสมอได้เพียงแค่ห้านาทีนั่นก็ทำให้โมเมนตัมจากที่จะมาอยู่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้กลับกลายไปกลับไปอยู่กับเบิร์นลีย์เช่นเดิมนะครับทำให้เบิร์นลีย์นี่เล่นง่ายมากขึ้นในครึ่งเวลาหลังเพราะรักษาสกอร์ได้ สองหนึ่ง นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะที่ตัวผมเองมองว่าเลสเตอร์ซิตี้ของเราพลาดเองครับเสียประตูแรกเร็วจนเกินไปและนำมาซึ่งการปรับเปลี่ยนแท็กติกและก็โมเมนตัมของเกม เหตุผลที่สามมีโอกาสแต่เปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้ ในเกมเมื่อวานครับต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเกมรุกของเลสเตอร์ซิตี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีโอกาสเข้าทำในกรอบเขตโทษที่หลายครั้งมากโดยเฉพาะโอกาสการยิงโดยรวมเนี่ยรวมทั้งการยิงเข้ากรอบออกนอกกรอบแล้วก็การยิงติดบล็อกเนี่ยมีไปถึงยี่สิบสองครั้งซึ่งเป็นการโจมตีคู่แข่งที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้แต่การเปลี่ยนเป็นสกอร์เนี่ยมันยังทำได้ไม่ดีนักจากโอกาสการยิงและสกอร์ที่เกิดขึ้นเพียงแค่สองลูกเนี่ยตัวผมเองมองว่ายังน้อยเกินไปสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ เลสเตอร์จะต้องจบสกอร์ให้ได้มากกว่านี้เพื่อความได้เปรียบในเกมจะต้องชิงนำให้ได้จะต้องหาโอกาสเหมาะๆในการยิงแล้วก็ทำประตูจากเจมี่วาร์ดี้ฮาวิบานและอเดโมราลูแมนแต่เลสเตอร์ซิตี้ครับยิงนกตกปลาใช้โอกาสที่น่าจะได้ประตูจากเจมี่วาร์ดี้ถึงสองครั้งเนี่ยในกรอบเขตโทษหลุดออกไปนั่นก็ทำให้โอกาสที่เราจะได้ประตูเนี่ยมันกลับกลายเป็นของเบอร์ลี่ซึ่งฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของเราได้โดยตลอดตัวนี้เองครับที่เลสเตอร์ซิตี้จะต้องไปปรับปรุงและก็แก้ไขในการจบสกอร์ให้ได้และชิงความได้เปรียบในเกมด้วยการยิงประตูขึ้นนำในแต่ละเกมให้ได้เลสเตอร์จะเล่นง่ายขึ้นสังเกตได้จากแต่ละแมตช์ที่เลสเตอร์ซิตี้เล่นแล้วนำคู่แข่งได้ครับจะสามารถเก็บสามแต้มได้ นับแต่แมตช์แรกครับจากวูฟวูฟแฮมตันเลสเตอร์ก็นำก่อนนอริชซิตี้เลสเตอร์ก็นำก่อนในแมตช์กับมิลวอลเลสเตอร์ก็นำก่อนนั่นก็ทำให้ทั้งสามแมตช์ที่แอดมินเอ่ยมาเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้เก็บสามแต้มได้เกือบทั้งหมดครับ นี่คือเหตุผลที่สามครับที่ผมเองมองว่าเลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสมากมายครับแต่ทำไม่ได้เอง เหตุผลที่สี่ความยอดเยี่ยมของแนวรับเบิร์นลีย์ เมื่อวานที่ผ่านมาครับตัวผมเองนี่ชมเลยครับแนวรับของเบิร์นลีย์ถือได้ว่าแข็งแกร่งมีสมาธิเหนียวแน่นมากนะครับไล่แต่ผู้รักษาประตูอย่างนิกโป๊ปนะครับซึ่งทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม เสียสองประตูเป็นการเสียด้วยการสุดความสามารถแล้วกันแต่นอกนั้นนิกโป๊ปถือว่ายืนตำแหน่งได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยนะครับโดยเฉพาะการออกบอลจากหน้าประตูไปถึงแนวรุกอย่างคริสวูดแล้วก็มาเตวิดาซึ่งทำได้ค่อนข้างแม่นยำและสามารถเปลี่ยนไปเกมรุกได้ในทันทีวันนิกโป๊ปมีส่วนร่วมในการเก็บแต้มออกไปจากถิ่น King Power Stadium ครับมาที่คู่เซนเตอร์แบ็กครับตัวนี้คือเหนียวแน่นมากเบนมีกับเจมส์ทาคอฟสกี้ ทั้งการสกัดบอลเคลียร์บอลบล็อกบอลรวมไปถึงการวางบอลไปในแนวลึก ซึ่งเบนมีกับเจมส์ทาคอฟสกี้เนี่ยชอบที่จะวางบอลไปให้กับคริสวูดและก็มาเตวิด้าในการเล่นเกมรุกได้ดีนะครับเมื่อวานเนี่ยต้องชมเลยว่าคู่เซนเตอร์แบ็กสองคนนี้เป็นคู่เซนเตอร์ที่แกร่งมาก หัวจิตหัวใจห้าวหาญมากบล็อกลูกยิงของเลสเตอร์ซิตี้ได้บ่อยครั้ง และวัดมาที่ฝั่งขวาครับอย่างแมทธิวรอตัน เมื่อวานหลายคนเลยครับชมว่าแมทธิวรอตันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นดีที่สุดของเบิร์นลีย์ช่วยบล็อกทางด้านฮาวิบานในทางด้านฝั่งซ้าย แล้วก็เติมเกมรุกไปช่วยเดอะไวท์แม็กนิวและก็ทางด้านของคอนิสหรือแม้กระทั่งกุนมันสันก็ทำให้เกมรุกของทางด้านเบิร์นลีย์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพ แล้วก็ช่วยเกมรับของเลสเตอร์ได้เป็นอย่างดีสำหรับแมทธิวรอตัน อีกฝากฝั่งหนึ่งครับทางฝั่งซ้ายเป็นชาลีเทเลอร์เมื่อวานยอมรับเลยว่าชาลีเทเลอร์วันเหนียวแน่นมากช่วยสกัดทีมได้บ่อยครั้ง และก็มีส่วนร่วมนะครับส่วนร่วมในการทำเกมรุกของทางด้านเบิร์นลีย์ด้วย นี่คือขุมกำลังในแนวรับของเบิร์นลีย์ที่ชอนไดครับได้สร้างขึ้นมา และทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราไม่สามารถเก็บ สาม แต้มในถิ่นตัวเองได้ เนื่องมาจากว่าแนวรับของคู่แข่งที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมครับ เหตุผลที่ ห้า เหตุผลสุดท้ายครับ การเปลี่ยนตัวของเบรนแดน โรเจอร์ เมื่อวานที่ผ่านมาครับโรเจอร์ใช้โควต้าการเปลี่ยนตัวไป สาม คน เป็นโควต้าเต็ม max ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เริ่มจากคนแรกครับด้วยการเปลี่ยนทางด้านของทิโมธีกัสตานครับมาแทนทางด้านของริคาโดเปร่าในช่วงนาทีที่ สี่สิบหก หรือว่าเริ่มต้นครึ่งหลัง และอีกหนึ่งคนครับเคเรชีเอเนโชลงมาแทนบูบาการิซูมาเร่ในการแก้เกม คนสุดท้ายครับเป็นเจมส์แมดิสันที่ลงแทนทางด้านของอาเดโมราลูกแมน ซึ่งเมื่อวานนี้ครับจะมองกันว่าการเปลี่ยนตัวของเบรนแดน โรเจอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบต่อโควต้าการเปลี่ยนตัว เนื่องจากว่าโรเจอร์ครับเลือกที่จะเปลี่ยนแนวรับอย่างริคาโดเปร่าออกที่มีข้อผิดพลาดในครึ่งเวลาแรก แล้วส่งทิโมธีกัสซานลงมา ส่วนในครึ่งหลังนะเกมของเราเป็นรองอยู่สองประตูต่อหนึ่งโรเจอร์ตัดสินใจเปลี่ยนทางด้านของบูบาการิซูมาเร่ออกแล้วส่งทางด้านของเคเนจิเอเนโชซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่ถูกต้อง เพราะว่าโรเจอร์จะต้องส่งแนวรุกลงไปเล่น แต่อีกหนึ่งคนครับที่ตัวผมเองมองว่าการเปลี่ยนตัวของโรเจอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ถูกต้องตามสถานการณ์ของทีม คือการเปลี่ยนเจมส์แมดิสันลงแทนอาเดโมราลูแมน ซึ่งเมื่อวานจะต้องยอมรับว่าทีมเราโดนนำก่อน โดนนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งแต่โรเจอร์ครับยังส่งมิดฟิลด์ตัวรุกไปครอบครองบอลแทนที่จะส่งตัวรุกที่เป็นทีเด็ดหรือว่าการเอาประตูคืนมาให้ได้ อย่างทางด้านของเปซดากา นะครับและอีกหนึ่งเหตุผลคือการเปลี่ยนอเดโมราลูกแมนออก ซึ่งเมื่อวานลูกแมนครับมีการเล่นเกมรุกที่วูบวาบหวือหวา และช่วยกันครอบครองบอลให้เลสเตอร์ได้เป็นอย่างดี แต่โรเจอร์ยังมองว่าลูกแมนอาจจะยังไม่ดีพอในเกมนี้เลยเปลี่ยนออกและส่งเจมส์แมดิสันลง ซึ่งแมดิสันลงมาครับไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมมากมายเท่าไหร่ครับ อาจจะมีการส่งบอลให้กับติลูมันได้ยิงบ้าง อาจจะมีการมาครอบครองบอล แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เลสเตอร์ต้องการในช่วงท้ายเกม เพราะว่าทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราเนี่ยต้องการเกมรุกที่มีประสิทธิภาพรวดเร็ว และการโจมตีคู่แข่งเพื่อจะได้ประตูตามมาตีเสมอ แต่โรเจอร์ครับส่งผู้เล่นอย่างตัวรุกที่มีการครอบครองบอลดีอย่างเจมส์แมดิสันลงไปเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนตัวที่ผิดวัตถุประสงค์ เป็นการเปลี่ยนตัวที่ตัวผมเองมองว่ายังไม่ใช่โรเจอร์อ่านี่ก็เป็นเหตุผลที่ห้าครับที่ตัวผมเนี่ยยังคิดว่าการเปลี่ยนตัวของโรเจอร์ยังทำได้ไม่ดีพอ ยังจะต้องละเอียดกว่านี้ครับ นี่ก็เป็น ห้า เหตุผลนะครับที่ตัวผมเองเนี่ยวิเคราะห์ว่าทำไมเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราถึงทำได้เพียงหนึ่งคะแนนจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็ต้องชมความยอดเยี่ยมของทางด้านเบิร์นลีย์ด้วยที่มาได้อย่างเหนียวแน่นแล้วก็รัดกุม ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเนี่ยก็จะต้องกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดแล้วกลับมาสู้ใหม่ในแมตช์ต่อไปนะครับตัวผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพลพรรคจิ้งจอกสยามทุกท่านนะฮะเดินหน้าต่อไปสู้ต่อไปกับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรา สำหรับวันนี้ครับตัวผมเองก็ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วย ห้า เหตุผลจิ้งจอกสยามทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับเบิร์นลีย์สองประตูต่อสองสวัสดีครับ